ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม ก็ ต้นนี้ขอบคุณคุณพี่เมื่อคืนครับผมที่รับโกลเด้นชิคาด้าต้นนี้ไปเลี้ยงครับผมดอกสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคุณพี่ อันนี้ไม้คุณพี่ท่านหนึ่งยังไม่ได้ส่งให้อันนี้เอกมงคลครับผมแล้วก็จะมีชมพูพิตตี้ด้วย ชมพูพิตตี้ชิดพิตตี้ไว้บอกมาถือไหมเขาเรียกแห้งปวดไหม ก็เดี๋ยวจะมีนำเสนอด้วยครับผม ผมก็เพิ่งกลับมาจากพาพ่อ ไปหาหมอนะพอดีวันนี้ผมขาดงานแล้วก็จะได้ ทำงานที่บ้านพอดีอ่ะ ก็เลยขาดงานด้วย เดี๋ยวไปดู เอาตัวนี้ถามเข้ามานะตัวนี้ถามเข้ามาเมื่อคืนอันนี้ผมเสียบแล้วนะ เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้ก็เป็นไม้ที่ธรรมดานะ บางตัวก็จะมีสีสันที่พอใช้ได้นะ ก็เอามาเขี่ยเกสร แล้วก็จะใช้สายพันธุ์ต่างๆนะ คือจะเอาดอกต่างๆเหล่านี้แหละมาผสมกัน เพื่อให้ได้ตัวใหม่ๆออกมาแปลกๆก็ ทำอยู่แต่ว่า ไม่ได้ทำเยอะนะเพราะว่าทำไปก็ พอไม่ไหวอยู่ดี เพราะว่า ไม่มีน้ำรด อันนี้ ตัวฮอลแลนด์ธรรมดานะฮอลแลนด์ แบบนี้นะอันนี้มีอยู่ชุดนี้มีอันนี้4ต้นอันนี้6ต้นรวมไป10ต้นนะ อันนี้ฮอลแลนด์จะ รากโอเคใช้ได้นะเผื่อเราจะเสียบอันนี้ออกดอกอันนี้ดอกธรรมดา บางต้นอาจจะดอกสวยไม่รู้นะลองกันเป็นรุ่นดูไหม เอาไปเสียบอะไรก็ได้10ต้นนี้250 บาทรวมส่งทุกอย่างนะ ก็เดี๋ยวมาดูนี่นะอันนี้ผมเสียบแล้วนะ ก็มีเวลาก็จะได้เสียบไม้วันนี้คง ทำธุระเสร็จ เพราะวันนี้ผมขางานแล้วเพราะผมพาพ่อไปหาหมอแล้วก็อาจจะได้เสียบงานเพิ่ม อันนี้ ก็ค่อยๆทยอยเสียบไป ทยอยทำไปก็มี3ต้นนี้นะ อันนี้ไม้ไม่ได้ใช่ไม้สูงนะ ไม้ประมาณนี้ ตัวนี้ เผื่อชอบไม้แบบนี้นะ ไปดูของแท้จะสวยนะ อันนี้ดอกใหญ่อันนี้เป็นบุษบกนะอันนี้จะเป็นชมพูพิตตี้นะ3ต้นนี้รวมส่งทุกอย่าง300 บาทนะหากเดี๋ยวเราไปเลี้ยงดูครับผม ก็อันนี้เป็นไม้ที่ตัวนี้ทำใหม่นะทำใหม่ ดอกอาจยังไม่ชอบใจเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ดูก็แล้วกัน ก็บางตัวก็ เขี่ยเกสรไปบ้างนะถ้ามีเวลา อันนี้เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น ก็อันนี้ตัวนี้ผมเขี่ยเกสรไปดอกนึง ก็จะมีการเขี่ยเกสรไปด้วยเดี๋ยวพาดูแป๊บนึง ดูตัวนี้อันนี้จะเป็นไม้เก่าๆนะตอนนี้ทิ้งไว้นานมากอันนี้เสียบ2สีนะ จะเป็นอันนี้เป็นสีแดงไม่ใช่แดงมุมซับนะแดงธรรมดานี่แหละนะแต่ว่าดอกเขาดูหนาดูสวยดูเข้มดี กับขาวตัวนี้นะก็อันนี้จะดอกดกดีด้วยสวยได้นะอันนี้จะเป็น อะไรลืมไปแล้วก็ เขี่ยเกสรไปบ้างนะอันนี้ดอกสวยดีก็เอามาเขี่ยทิ้งๆไว้แบบนี้ก็เขี่ยไปอันนี้ก็ติดมาฝักนะสองฝักเนาะเขี่ยสองดอก อันนี้ก็เขี่ย เห็นไหม ก็ไม่เขี่ยเยอะนะก็เขี่ยแล้วก็ จะดึงทิ้งไม่เอาไว้เยอะนะเพราะว่า ตัวไม่สมบูรณ์ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะทำให้ไม่มีที่เพาะ โอเคพอมีทำรบก็เป็นต้นเพชรบ้านนาเพชรพันล้านนะก็มีคุณพี่ว่าเขี่ยเกสรได้บ้างลองเพาะดูอันนี้ผมเขี่ยแต่ว่าผมจะเอาไว้ฝักเดียวนะจะออกเป็นคู่ผมจะดึงทิ้งนะอันนี้ก็ผมเอาไว้แค่นี้นะทำแค่นี้ผมไม่ทำเยอะ อันนี้ผมก็จะดึงทิ้งนะดึงทิ้งจะเอาไว้แค่ฝักเดียว ก็ให้ได้ความสมบูรณ์ที่สุดนะก็เลย อาจจะดึงทิ้งฝักมาเป็นคู่แบบนี้แหละผมจะดึงทิ้งอย่างนี้ผมไม่เอาไว้เยอะ เอาไว้เยอะผมก็เพาะไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าผมไม่มีน้ำเพาะมาก็ตายหมด เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ดอกสวย เดี๋ยวถ้าไม่มีตังค์ก็จะให้ลงขาย ก็ อันนั้น พ่อผมเพิ่งพามาจากพบคุณหมอ ก็นอนพัก อันนี้ของคุณพี่ตัวนี้นะเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมส่งให้น้องขอหาเวลาก่อน ว่าช่วงนี้ก็น่าจะวันเสาร์นะส่งได้ อันนี้เป็นอังกอร์ผมจะเขี่ยอันนี้ผมจะไม่เขี่ยกิ่งที่โตนะกิ่งที่โตพอจะได้จะไว้เสียบ อันนี้หักเลยกิ่งเล็ก หักหนักไปจะเขี่ยกิ่งเล็กนะเขี่ยกิ่งเล็ก ส่วนมากผมจะไม่เขี่ยกิ่งที่ไม่ได้ใช้งานประมาณนี้นะ กิ่งเล็กๆอย่างนี้ผมจะเอามาเขี่ยเกสรอย่างนี้นะ ผมจะไม่เขี่ยหมดทุกกิ่งนะเพราะว่าการเขี่ยหมดทุกกิ่งจะทำให้ เราไม่มีไม้เสียบอันนี้ถ้าเขี่ยหมดเราไม่สามารถตัดไปเสียบได้เราก็เสียดายที่เราเขี่ยไว้ ก็ถ้ากิ่งนี้สมบูรณ์ก็จะเก็บไว้ไม่เขี่ยอันนี้เป็นกิ่งปลายสุดเล็กๆอย่างนี้ที่เราไม่ได้เอาไปตัดทำอะไรแล้วก็เอามาเขี่ยทิ้งไว้ แต่ก็เขี่ยด้านนี้แหละข้างในไม่ได้เขี่ยทิ้งไว้ ด้านในว่า จะเอาไปตัดไปเสียบ ก็หามาเรื่องอังกอร์ว่าจะเสียบไว้ให้ แต่ก็ไม่ได้เขี่ยเยอะนะเขี่ยพอประมาณเขี่ยไปก็ไม่มีทางที่จะเพาะได้อยู่ดี อันนี้เขี่ยแล้วนะเขี่ยไปเมื่อวานนะ รากทองเดี๋ยวก็ติดฝักแล้ว ก็จะมีรากทองเพาะกันครับผมก็ มาดูเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมอันนั้นก็ แม่ผมกำลังแข็งแรงเห็นไหม พอดีมีบุญในหมู่บ้านบุญเขาเรียกว่าบุญประจำปีบุญพระเวทนะทางอีสานเรียกว่าบุญพระเวท แกอยากห่อข้าวต้มให้ผมไปซื้อข้าวเหนียวมาให้ แกอยาก แข็งแรงจะทำบุญ ลุกขึ้นหาใบตอง ถ่ายให้ดูแวบนะ อ่ะนี่ดอกร่วงแล้ว จนแรงไปไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่เป็นดอกธรรมชาติทั้งนั้นนะไม่มีการใส่ปุ๋ยใส่อะไรทั้งสิ้นไม่มีสารเคมีทั้งสิ้นนะครับผม ก็ดูไปด้วยเนาะดูไปด้วย ทำคลิปแล้วก็ถ่ายไป โอเคนะขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณมากขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ